สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan พี่นาดีและก็แฟนเอ้ยค่ะ ล่องเรือตามอันคลองอันกานาวโรเนอร์ทูเซนเนาะค่ะเนาะมันเป็นเส้นทางสายใหม่แล้วเด้อจ้าเด้อนี่ฮันอยู่ทางใต้ของอันประเทศฝรั่งเศสล่ะค่ะ เอ้ยสิไปเมืองอันเมืองเซนต์คือใต้สุดของฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะก็เหลืออีกประมาณก็สักหกสิบหกสิบกิโลเมตรเนี่ยค่ะ แต่ว่าบ่ได้ไปมื้อเดียวหรอกค่ะเพราะว่าเจ้าน้อยน่ะพากันไปหยุดอยู่อันมันเป็นอันหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็แถวมิเดลอนเซแม่นบ่ค่ะมันน่ะติดกับทะเลแล้วค่ะแถวนี้ อากาศดีดีอันนี้มันเป็นอัน National Park นะคะเด้ออันนี้ซาฟารีสวนป่าว่างั้นเถอะมันเป็นอันที่ว่าเพิ่นเขตเพิ่นหวงห้ามเนาะค่ะเนาะมันก็มีคนเพิ่นก็ขี่อันขี่รถจี๊ปเนี่ยค่ะอันที่ว่าอันไปเบิ่งแล้วก็ตามเส้นทางเพิ่นมีคนปั่นจักรยานนะคะแต่ว่ามันเป็นเขตหวงห้ามพวกสัตว์ป่าเพิ่นบ่ได้เฮอล่าว่างั้นเถอะปะมีนกมีเตอสารพัดล่ะค่ะมีน้ำน้ำกระผือหลายหลายอยู่นะแม่น้ำมันเป็นน้ำที่เอ้ยล่องเรือเนี่ยมันเป็นคลองเนี่ยค่ะคลองโรนทูเซนเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะโรนเซนแล้วก็สองฝั่งนี่มันเป็นแม่น้ำเนาะค่ะเนาะเวิ้งว้างใหญ่ขนาดเลยค่ะอันนี้ก็บ่เห็นแล้วเพราะว่าเอ้ยถ่ายอยู่นำเรือมันทั้งสองฝั่งนี่ก็อันนี้คือการทำทำคลองเนาะค่ะเนาะจากเหนือถึงใต้เก่งขนาดค่ะปลาก็อันได้ไหลนะคะคนก็ตกปลาเนาะค่ะเนาะตกปลาอันบางคนมันก็อันนอนว่าหั่นน่ะไปกางเต็นท์นอนบางคนก็นอนนำรถค่ะเนาะขี่รถนอนมาก็จอดแล้วก็นอนว่างั้นเถอะว่าแล้วแต่เราตามสะดวกแต่ว่ามันเป็นเขตอันเขตนี้มันเป็นเขตหวงห้ามว่างั้นเถอะไปบ่มีการยิงนงยิงนกบ่มีนะคะอากาศก็ดีดีค่ะเสียงแมงจิ้งหรีดจักจั่นนี่โอ้ยอันหลายๆอะนะกลางคืนนี้เมื่อคืนนี้นอนอยู่นำมันเกินน้ำเขื่อนนั่นเนาะเขาออกมามันเป็นมองเรือจอดเรือเบิ่งปลากระโดดจึบจับจึบจับอยู่เสียงปลาอันปลายินน้ำอะนะคะที่ลึก เสียงแมงอีนี่ฮ้องเป็นดนตรีแล้วหมดมื้อหมดเว็นซื่อๆหมดมื้อหมดคืนว่างั้นเถอะไป ม้าก็หลายหลายเด้อค่ะม้าสีขาวทางนี้ ม้าเพิ่นเลี้ยงเนาะค่ะมันเป็นฟาร์มม้าหลายลางเทื่อเพิ่นก็ปล่อยแล้วมันสิย่างเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้นี้ก็เห็นอันสาวส่ำน้อยขี่ม้าแล้วก็เอามาย่าง ม้าสีขาวนะคะงามตา เมื่อวานเอ้ยก็ไปเบิ่งมันเป็นฟาร์มม้าใหญ่ สีขาวสีน้ำตาล แต่ว่าเพิ่นห้ามให้เข้าก็บ่ได้เข้าดอกค่ะ แต่ว่าไปถ่ายอันข้างๆมันย่างมาหาก็เลยถ่ายว่างั้นเถอะปะ บรรยากาศดีขนาดค่ะ ประเทศใหญ่เด้อค่ะฝรั่งเศสนี่ใหญ่ขนาดเลย เมืองส่วนมากเพิ่นสิที่ว่าอันนี้เอ้ยลงจากเขามาแล้วเด้อค่ะเด้อนี่มันเป็นที่ราบเพราะเอ้ยน่ะไปทางทะเล ทะเลเมเมดิเตอร์เรเนียนเนาะค่ะเนาะ หรือว่ามีมิเดลอนเซนะอ่ะ Who had this say here short sorry Who had this say the middle
Middellandse Zee, Mediterranee.
the yeah Mediterranean ค่ะ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อยู่ติดกับแถวสเปนนะคะ แต่ว่าบ่ได้ข้ามทะเลไปค่ะ เพราะว่าอันอยู่จากเหนือถึงอันใต้ของอันฝรั่งเศสเลยก็ล่องกลับ ก็ใช้เวลาเป็นสองเดือนกว่าพู้นเด้อค่ะ เพื่อน่ะกลับฮอดก็ได้ ไปกลับก็ห้าเดือนเนาะค่ะเนาะเพราะเราเอ้ยมาทางเรือว่างั้นเถอะปะ อันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศค่ะ ของเพิ่นขุดเนาะค่ะเนาะยังได้ตั้งแต่สมัยเลยแล้วค่ะอันนี้หั้นสมัยนโปเลียนย้อนยุคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้ยังใช้อยู่เด้อจ้ะเด้อยังเป็นการนั้นล่องเรือตามอันเรือที่เพิ่นท่องเที่ยวน่ะค่ะเพิ่นซื้อทัวร์มาแล้วเพิ่นก็พาล่องเนาะค่ะแล้วตามสายน้ำเนาะถ้าเหนือจากใต้ก็ต้องมาสายนี้แม่นบ่คะก็ล่องไปแล้วก็โอ้ขนาดค่ะ ประเทศเพิ่นก็ดูแลเบิ่งหญ้านี่เพิ่นตัดข้างทางนี่บ่ได้ให้มีขึ้นเลยเด้อค่ะนี่นี่ ตามลำคลองไปเลยค่ะ ฝั่งนี้ตัด แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ตัดเช้าๆนี่ก็เห็นรถตัดหญ้านี่ขี่รถแทรกเตอร์น่ะค่ะ ตัด ตัดแล้วมันก็เอ็ดม้วนๆๆๆแล้วก็เก็บไปเลย สะอาดสะอ้านขนาดค่ะ คนก็ปั่นจักรยานหลายย่างยินเนาะค่ะเนาะส่วนมากสิปั่นจักรยานเพราะว่าระยะเวลามันทางมันไกลค่ะ อยู่ทางนี้ประเทศเพิ่นใหญ่ อาหารการกินนี่ก็ปลานี่อันนี้หลายนะคะ ถ้าพูดแล้วบ่ขี้คร้านก็ตกปลานี่ก็โอ้ยสุดยอดเนาะค่ะเนาะอ่ะ อันนี้ก็เส้นทางสายใหม่ค่ะ เอ่อ Canal Rhône to Sète คลองอันโรเนอร์อันถึงอันเซนต์นะคะ ถึงเมืองเซนต์เอามาเด้อพุ่นเลยนะมาเที่ยวนั่งเรือกับเอยก็ลมเย็นๆเนาะค่ะ เอย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆที่เพื่อนๆเข้ามาทักเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งอันกระจิบกระจับเบิ่งกันก็บ่เบิ่งก็บ่เป็นเตอเบิ่งเข้ามาเข้ามาทักเอยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อบ่ทักก็ขอบคุณคือกันค่ะเว้าซินี้เนาะค่ะเนาะคำว่าอยากมาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติของเมืองฝรั่งเศสทางตอนเหนือถึงทางตอนใต้ ก็เข้ามาทักทายกันค่ะ แบบบ้านๆไปอันสบายๆเนาะค่ะเนาะ เอามื้อนี้ก็ทุกคนทุกบ้านมีความสุขนะจ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ